<coughs> หลังจากที่เราไม่ได้เข้ามาในเกมนานนะครับ ตอนนี้น้องกวางของเราก็ได้ โตขึ้นแล้วนะ หรือเปล่าวะ มันก็ตัวเท่าเดิมอะคงไม่เท่าไอ้ <laughs> ไม่เท่าไอ้วัวตัวนั้นหรอก โอเคอะไรอะลุง ทำอะไรอะ พี่ฮาร์ปลุง ทำอะไรลุงทะลุตูดลุง <laughs> เอ้ยทะลุตูดลุงแบบนี้เลยเหรอฮะสวัสดีครับ สวัสดีครับลุง เหงื่อเอาเป็นอะไรใจเย็น ใจเย็นๆนะ นี่ไงลุง ขอตามไปด้วยแล้วกันลุง <laughs> ลุงยืดคอ เดี๋ยวดูลุงมันยืดคอเอาดูจ้าดูดิมันจะยืดไปถึงไหน เอาดีด ไอ้ลุง ไอ้บักลุงก็โอเคครับสวัสดีครับตอนอยู่เกม Deer Simulator ทุย Deer Simulator ทุยอะไรเนี่ย ก็อยู่ดีก็อยากกลับมาเล่นนะรู้สึกมันค้างคาใจนะDeer Setter ครั้งที่แล้วเราไปถึงแค่ไหนนะไปถึงระดับ C หรือ B หรืออะไรนะ D ป่ะครั้งที่แล้วของเรามันน้อยเกินไปวันนี้เราจะมาเพิ่มระดับของเรา โดยทำให้เป็นระดับสูงสุดให้ได้ โอเคนี่มันตำรวจนี่ว่ะการที่ทำให้ระดับสูงสุดเราต้องทำการ ทำร้ายตำรวจ นั่นเองครับ ผมลืมไปแล้วกดอะไรต่อยนะ R F V G จุดช่างแม่ง <laughs> ไม่รู้ปุ่มไหนต่อยนะขอจับดีชนแม่งเลย คุณตำรวจ สวัสดีครับคุณตำรวจ เรียบร้อย ตอนนี้เราเป็นภัยเอ้ยมีเรือด้วยครับเพิ่งเห็นเรือนี่คือเรืออะไร เรืออะไรไม่รู้นะ Go to Steam add on นะอ๋อมันเป็น add on ครับ DLC ต้องซื้อหรือนี่ โอเคครับกวางไม่มีตังกวางจะไม่ซื้อละกันเนาะอันนี้ม้าจำได้ครับเราขี่ม้าได้ โอเคไอ้มันไอ้ป่า part ที่แล้วนี่หว่า ไอ้ป่าดับเวน <laughs> อยู่ดี เวทป่าบีสิง ไอ้ป่านรกแม่ง part ที่แล้วมันกินผมเข้าไปครับเราไม่ขี่กวางเอ้ยเราไม่ <laughs> ขี่กวาง เราไม่ขี่ม้านะครับเดี๋ยวมันจะดูไอ้นี่เกินไปเนาะเราทำร้ายคนดีกว่าทำร้ายคนแบบไม่มีทางสู้นะครับเพื่อเพิ่ม พลังงานของเราให้กลายเป็น Deer Setter แบบระดับสูงสุดนะครับ เฮ้ยมาแล้ว ตำรวจเลเวลแรกของเรานั่นก็คือ น้องแกะใช่ปะผมจำน้องแกะนั่นเองนะครับนี่คือ the police chief police chief police level 1นะครับมาเลยไอ้ police level 1เดี๋ยวผมจะเอาคนไปตีหัวมัน นี่ไงอ้าวไม่โดน เฮ้ยถือกระบองด้วย ถือกระบองแต่ไม่ตีผมคืออะไรอ่ะ อ๋อตี ขอโทษที่สบประมาทแล้วกัน โอเคโอ้โหจัดการได้ง่ายดายมากครับเลเวลแรก มาครับด้านหน้ามาให้หมดเลย โอ้โห ชิว deer setter ระดับที่ดีแล้วมัน <laughs> รถถึงกับวิ่งหนี โอเคครับ เราจะทำลายทุกอย่าง ที่เราเห็นนะครับ เพิ่มระดับ ของเราอ้าวทำไมมันติดอะไร อ๋อ มันติดคนนี้ <laughs> อ้าวรถชนนะครับมึงชนกูหรอรอแป๊บ ลุกก่อน มึงจะวิ่งหนี <laughs> จะวิ่งหนีกวางคันนี้ทันเหรอเพื่อนนะ เป็นแค่รถมาชนเรา อุ้ย นี่เป็นไง เฮ้ยอย่าเอาคันเดียวก่อนเอาคันเดียวก่อน ชนแล้วเหรอเมื่อกี้ขโมยแม่งเลย <laughs> โอ้ขี่ไม่แรงนี่ดูเราเป็นตัวอย่างเขาขี่กันอย่างนี้ <laughs> เขาขี่แบบนี้น้องไปอ๋อนั่น ทำลายทุกอย่าง เราต้องเป็นขั้นสูงสุดให้ได้ครับ เฮ้ยเดี๋ยวนั่นคือใครอ๋อเฮ้ยผมเหมือนผมเห็นคาตานะไอ้นี่มัน ของดีแดนปลาดิบ หยิบไงวะกดชิปค้าง เฮ้ย เพราะว่าโอ้โหผมต้องกดชิปค้างตลอดเวลาเนี่ย <laughs> แล้วดูท่าถือ โอ้โหซามูไร นี่มันดาบนิจิริน แค่เดินตีไง ยังไงคุณอะไรเนี่ย เอ้าทำไมหัวเป็น ทีวี นี่มันทีวีแมนปะเนี่ยนะฮะ ทำไมรู้สึกดาบผมไม่ค่อยแรงเลยครับ ฟันทีละ40นี่มันก็แรงแล้วนะสมมติถ้าตีเฉยๆนี่30โอ้แต่ว่ารัวกว่าครับ หัวเราะด้วยอ๋อตี ไปเรื่อยช่องเปลี่ยนโอเคครับน่าจะได้พลังงานอุ๊ย EP อะไรไม่รู้ เสียชีวิตไปซะอุ้ย เอาว่ะขั้น2ยังว่องไว โอเคครับเราจะรีบปั้นเป็นขั้นล่าสุดนะ เราจะรีบปั้นเป็นขั้นสูงสุดนะครับมาน้องหมี เจอผมน้องหมีอะ เฮ้ยแล้วมันมีแกะโผล่มาด้วยนี่ไงแกะอ๋อ รู้จักซามูไรเปล่าซามูไรซามูไรนี่แดนประดิษฐ์ โอ้พี่หมีก็สู้ผมไม่ได้ครับตัวแข็งไปดีเอ้าแล้ว เหลือแกะอยู่ตัวหนึ่ง ยังไงเฮ้ยนี่คือเฮ้ยยูซี่ UZI <laughs> โคตรโหด ฆ่าปืนเหรอ <laughs> น้องอุ้ยน้องอุ้ยเยอะอยู่แกะเยอะเกินไปแล้ว เฮ้ยน้องติดยูซี่ที่คอ <laughs> นี่ไงอาวุธใหม่ของเรายอดไปเลยอาวุธใหม่ที่คุณคู่ควรนะครับเฮ้ยอยากยิงช้างบินอ่ะได้ป่ะ ยิงโคล่าก็ได้ ยิงไม่ถึงเฮ้ยยิงถึงเฮ้ยเฮ้ยมัน <laughs> ปล่อยลำแสงได้ด้วยเหรอ What the fuck ใจแอนโคล่าอันนี้บอสปะเนี่ยมีเลือดขึ้นด้วย อ่ะ โอเคผมต้องกลับไปเริ่มอ๋อเดียเซตเตอร์เลเวล1 กลับมาเริ่มใหม่เหรอเนี่ย เดี๋ยวฝากไว้ก่อนเถอะไอโคอาล่าเราก็ไปเอา9 มมของเราก่อนนะครับ9 มมที่เราคุ้นเคย ขอนี่อ๋อต้องมีฉากแอคชั่นให้ดูด้วยทำไม <laughs> ยูซี่ไม่มี ฮะ แต่9 มมมี หยิบปืนยิงม้าได้ไหม เฮ้ยไม่อยากยิงม้าครับเราจะไปยิงอื่นครับเราจะไม่ทำร้ายสัตว์ด้วยกันครับเราต้องทำร้ายมนุษย์ เพราะว่ามนุษย์นั้นทำร้ายสัตว์มามากพอแล้วครับ มันชอบมา hunter มาล่าสัตว์ในป่านี่เราก็จะมาล่าคนแทนแล้วกัน เขามาล่าสัตว์ในป่าเราก็มาเอาเราก็มาล่าคนในเมืองแทนยังไงล่ะโอเคไม่ต้องดูครับ พวกนี้มันก็แค่ น้องแกะ น้องแกะน่ารักนี่น้องแกะน่ารัก สวัสดีครับ ขออนุญาตกำจัดนะครับ มีอีกไหม น้องแกะเพลงอยู่นะครับแปลว่ายังมีเฮ้ยนี่ปืนเดียวกันปะเนี่ย อ๋อปืนเดียวกันครับเอ้ยยังอยู่น้องแกะ เรียบร้อยปั๊บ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 สวยผมว่าผมไปเก็บยูซี่ดีกว่า มันรัวกว่านะเอา เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้นี่หว่า ของมันสุ่มเกิดเหรอไม่น่าใช่น่าจะได้จากอะไรสักอย่างนะเพราะว่าดาบคานานะอยู่ตรงนั้นอยู่เลยครับ แสงอะไรไม่รู้ครับมันเหมือนเป็นเตาปิ้งขนมปังนะกดเล่นได้เอาเล่นได้ก็เล่นเลยแล้วกัน <laughs> อย่าบอกนะปิ้งกวางอะ อะไรเนี่ย <laughs> มือแห่งพระเจ้าเหรอ ชู โอเคครับตอนนี้ผมว่าผมกลายเป็นขนมปังเรียบร้อย Off I am bread frame เฮ้ยแล้วกูเป็นขนมปัง เอางี้เลยเหรอ ตอนแรกยังเป็นกวางอยู่เลยเป็นขนมปังเฉยเลยโอ้แล้วเดินไปรอยเท้ากวางด้วย ขนมปังเวอร์ชันไหนวะเนี่ย โอเคครับวันนี้เราจะเป็นขนมปังกันนะครับ ขนมปังก็มีชีวิต โอ้ไอ้ปืนนี้ไม่ค่อยแรงเลยครับมันทิ้งปืนยังไงเนี่ย ผมว่าผมต่อยเอาดีกว่าเฮ้ยอย่าเข้าไปสถานที่ตำรวจผมเข้าไปไม่ได้โอ้โหมันหนีเข้า มันหนีร้อนมาพึ่งเย็นครับเฮ้ยไอ้โคล่าเดี๋ยวก่อนแก นี่มันเป็นบอสครับเราต้องพลังสูงกว่านี้หรือมีอาวุธที่ทรงประสิทธิภาพกว่านี้นะถึงจะกำจัดถึงมันได้นะครับกำจัดไอ้ โคอาล่านรกนะ เฮ้ยรู้จักขนมปังหรือเปล่า เออ <laughs> รู้จักขนมปังหรือเปล่า เอ้ยไอ้พวกนี้ อ้าวอยู่ดีกลายเป็นกวางเฉยเลย เมื่อกี้เป็นขนมปังอยู่ดีกลายเป็นกวางผมว่าเกมนี้มันค่อนข้างที่แบบว่าเล่นเอาชิลนะ <laughs> ดูตัวเกมที่ค่อนข้างที่จะแบบ ภาพแบบ smooth อุ๊ยอ้าวอ้าวอ้าวคนละเจ้าอ่ะนี่ไงฮะเมื่อกี้ทำอะไรชนเราหรอ พังไปซะรถ เฮ้ยรถโดยสาร รถโดยสาร รถโดยสารนะรถเมล์บ่นี่ รถอะไรไม่รู้ครับนี่ไงใกล้จะถึงภัยพิบัติระดับนู่นแล้วครับระดับ อะไรวะระดับเฮ้ยนี่ไงยูซี่นี่แหละของดีโอ้โหแต่มันรั่นรัวจริงนะครับ ขั้น2มาพี่รอมานานแล้ว ปืนยูซี่นี่ลั่นรัวแต่มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แล้วแต่ว่า กระสุนไม่หมดนี้ก็ถือโอเคครับเปิดสูตรเฮ้ยอ๋อปืนอันเดิม <laughs> บาเรตา มาน้องหมีน้องอะไร เป็นไงโอ้โหยิงรัวๆครับ ข้างหลังผมว่าต้องมีคนมาแน่นอนทำไมน้องแกะวิ่งเร็วขึ้น มีปะ ไม่น่ามีเฮ้ยจะมันมีจริงมันมีจริงมันแอบมาข้างหลัง และ achievement ปลดล็อกไง น้องแกะยังไง ยังไงครับ มา ตายหมดตายหมดสวยเฮ้ยมีบักเขียบด้วยเฮ้ยระเบิด <laughs> ใส่ <laughs> อะไรวะเนี่ย หมวกระเบิดว่ะอย่าบอกผมวิ่งไปชนอะไรแล้วมันก็จะระเบิดอ่ะ อ้าว อ๋อ กดคลิกซ้ายยิงไปด้วยมันจะปาระเบิดไปด้วยโอ้โหงี้โกงบอกเลยโกงจัดๆเอาระเบิดไปกิน เป็นไง สวย อะไรอ้าวชนอีกแล้ว กล้าชนกับกวางที่มีระเบิดอยู่บนหัวเลยเหรอ นายกล้าขนาดนี้เหรอ กล้าเหรอเราอะ กล้าโอ้ยไม้เราอย่าไปทำลายโอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรอะเอาโดนชนโดนอะไรหมดเลยก็ไม่รู้เนี่ย เฮ้ยมียูซี่ครับเก็บเพิ่มอัพเวล2นี่ ยิงคนก่อน คนบอกโอ้ยเจ็บ เรียบร้อยใกล้จะเป็นระดับ B เลยครับ ทำลายให้หมดโลกนี้นี่ไงระดับ B เรียกว่าเป็นไรผมยังไม่เคยถึงขั้นนี้เฮ้ยน้องกระต่ายมาแล้วทำไมต้องยืนแฝงข้างหลังอย่างนั้น โอเคครับน้องกระต่ายแบบใช้หูเดินนะครับชื่อของเขาคือกระต่าย ear walker นะเฮ้ยมันโอ้โหมันเป็นกระต่าย sniper อุ้ยอุ้ยโจ้อุ้ยเลือดอุ้ยเลือดหยดโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโดนลุม เอาฆ่าพี่หมีก่อนดีกว่าหาที่หลบเดี๋ยวโดนกระต่ายยิง กระต่ายมันแม่นมากครับ อุ้ยเดี๋ยวหาที่หลบไม่ได้นี่เคลียร์กระต่ายก่อนแล้วกันเลือดไปเยอะเท่าไหร่ น้องกวางน้องกวางอะไรวะน้องแพะน้องแกะน้องอะไรไม่รู้ครับกระสุนเยอะปาไปก่อน กระสุนกระระเบิดใช้ให้คุ้มโอเควันนี้น้องมีปืนใหม่โอ้ยกูมีทุกอย่างแล้วตอนนี้บนหัว <laughs> มีเลยตรงเลเซอร์มีเอ้าแล้วหนีเอ้า <laughs> ก็หนีผมมาพี่เฮ้ยถ้าผมเก็บปืนนี่มันจะ เฮ้ยผสมกันหมดเลย <laughs> ตายหมด ตายหมด เอาว่ะผมเพิ่งเคยเจอนะครับ อ๋อคุณตำรวจกระต่าย ตอนนี้ผมมีปืนทั้งหมด เอา คนกำลังพูดอยู่โอ้โห ไม่ได้ครับมันยอมไม่ได้ทางไหนวะเมื่อกี้ ไอ้นี่เลยจำได้ กี้ชนเราหรอชนเราหรอ คนกำลังพูด คนกำลังพูด พังไปซะเฮ้ยเลเซอร์ยิงนัดเดียวระเบิดเลยเหรอเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ เก็บไม่ได้แล้วครับ เราสามารถฆ่าโคอาล่าได้ผมยังไม่เอาแล้วกันผมรอแบบเวลสูงๆเลยแล้วกัน ตอนนี้อาวุธผมว่ามีเยอะกว่านี้นะแต่เรายังหาไม่เจอว่ามันมีอะไรบ้างอันนี้ไอ้ปลา <laughs> ทูน่า ทำร้ายคนทั้งหมด เพิ่มน้องเป็นแรง A ให้ได้ฝั่งนู้นมีอะไรอยากไปอย่างนี้ต้องเอาปลาไปดูครับไป ขอย้ายขี่น้องปลาไอ้ปลานี่อีกแล้วผมจะไม่ยุ่งกับมันแล้วกันนะเพราะว่าเรากำลังจะใกล้ Deer Center ระดับ A แล้วนะครับเราต้องค่อนข้าง save ตัวเอง นะไอ้ปลาในตำนาน เฮ้ยข้างบนนี้เหมือนจะเป็นสถานที่จอดรถหรือ อะไรสักอย่าง ไม่ทราบครับ มันคืออะไร <laughs> มีทางม้าลายเฮ้ยทำไมปลามัน โหช้ากว่าผมวิ่งเองเฮ้ยนี่ไงมีแรดด้วย <laughs> แรดเหยียบปุ่ม อันนี้ตัวอะไร อันนี้ ตัวอะไรวะ วัวนะครับนี่คือกวาง อ๋อเปิดอะไรไม่รู้ครับ เฮ้ยฝั่งนู้นคืออะไรตัว A What the fuck โรงเรียนฮีโร่เปล่าถ้าผมยิงช้างช้างจะทำอะไรแล้ววะ สวัสดีช้างน้อย ช้างน้อย ช้างน้อยอ่ะ ช้างน้อยไม่โดนยิงครับเราไปหาแบบทำลายข้าวของเลยครับโอเคทำลายข้าวของอีกนิดเดียวเราก็จะเป็นระดับ A แล้วนะครับ อยากรู้เหมือนกันว่าระดับ A มันเจ๋งขนาดไหนทำลายบ้านน่าจะได้พลังงานเยอะครับเอ้า เนี่ยครับผมก็ไม่ได้อยากจะทำร้ายผู้คนหรอกนะแต่ว่ารถมันมาชนผมเอง ก็ยอมไม่ได้เฮ้ยโอ้ยนี่มัน AK เรียกกันว่าอาก้าเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนี้ครับ <laughs> AK 2กระบอกครับมาเลยอะไรนะDesert Eagle 2กระบอกอะสุดยอดไปเลย ตอนนี้เราก็สามารถ ทำลายทุกอย่างได้อย่างโหดเหี้ยม โอเคครับขั้นที่เท่าไหร่นะขั้นที่4ป่ะตัวอะไรอะเฮ้ย บินไปจากท้องฟ้าเลยเหรอ อะไรอะหน่วยอากาศเหรอ เอาว่ะคอกี้ป่ะเนี่ย คอกี้ ด็อกว่ะ น้องหมาโดดร่มว่ะ เอาเรื่องแต่ว่าในตัวน้องหมามันต้องมีพลังอะไรสักอย่างครับเพราะเราจะไว้ใจไม่ได้ทำลายทิ้งไปไอ้อย่าเพิ่งชนดิรถไฟฟ้าอ๋อรถไฟฟ้าอ๋อรถไฟฟ้าอ๋อสถานีไหนจ๊ะสถานีไหนลาดดำเนินเปล่า เอาน้องหมาอ๋อเราต้องไปหาน้องหมาเองเหรออาจจะเป็น น้องหมาระดับ A แต่เราต้องวิ่งไปหาเองเนี่ยเหรอโอเคครับ อ๋อมันเหมือน arena เลยนี่หว่า <laughs> PVP เหรอ เอาวะ PVP กับน้องหมาโอ้ยน้องโอ้ยคิดว่าตัวเล็กแม่งลงมาตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย โอเคครับยิงแม่งตรงนี้เลย อ้าวไม่ได้ ถือว่าโกงใช่ไหมต้องเข้าไปเลยนี่ PVP Arena ยิงไว้ก่อนแล้วกันนี่เอาแล้วเอาแล้ว อุ้ยหมาเห่าหมาเห่าหมาเห่าอุ้ยมัน summon <laughs> อุ้ยผม summon หมดเลยโหตัวใหญ่ทั้งหมด โอ้โหสุดยอดไปเลยครับแล้วจะ what the มีรวมร่างด้วย <laughs> มีประกอบร่างเลยครับโอ้โหสุดยอด ด็อกโก ด็อกโก ทำไปได้ โอ้โหแล้วผมจะสู้มันไหวไหมเนี่ย ว่าอ้าว ไหวปะวะ เดี๋ยวผมต้อง เลือกก่อนว่าจะกำจัดอะไรดีขอกำจัดน้องแกะก่อนแล้วกันมันจะเดินไม่ได้ เป็นไงเฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งทำไมล้มหมออ่ะเดี๋ยว เป็นไรอ่ะอ๋อน้องล้ม ขอจำกัดน้องหมีด้วย จำกัดแล้วจำกัดแล้วกำจัด น้องหมี เสียชีวิตไปซะ เฮ้ยพออยู่ข้างนอกมันยิงไม่ได้ครับ เฮ้ยมันต้องเข้าไปข้างในเราถือว่าเราอยู่นอก หนี โอเคถือว่าเราอยู่นอก อารีนาครับเฮ้ยยิงใครก็ได้อย่าไปโดนน้องปลาแค่นั้นแหละ ถ้าโดนเจ้าหัวโดนต่อย ถ้าโดนไอ้ปลานี่ผมโดนลุมเลยเนี่ยเดี๋ยวใจเย็นโอเคยิงแกะก่อนก็ได้วะ ยิงหมดอะยิงอะไรได้ผมยิงหมดน้องหมา น้องหมาน้องรถน้องหมีน้องอะไรไม่สนแล้วยิงแหลกนะ เหมือนเลือดไม่ลดเลยนะเนี่ยแล้วทำไมปลามันต้องไปอยู่ตรงนี้ มันพยายามจะให้เรายิงโดนมันใช่ไหมไอ้ปลาเนี่ยแม่ง มันตวงตีไงปลา อย่าล้มใกล้ผมอย่าล้มใกล้ผมโอเคครับ ซัดแหลกซัดแหลก ซัดแหลก เอาให้ตายครับเอาให้ด้อง น้องหมาทั้งหลายเป็นไง ยิงรถด้วยนี่เป็นไงพลิกเลยเผ็ดเลยเป็นไง มา <laughs> น่าจะมีเอฟเฟกต์อะไรมันแบบว่า ไอ้นี่กว่านี้เนี่ยผมว่าผมเหมือนเดินยิงเฉยๆเลยแบบเหมือนทำร้ายน้องไงไม่รู้อะแล้วเลือดน้องก็น้อยด้วย น้อยมากเลยหมายถึงรถน้อยอะแม่ง <laughs> ไม่หมดสักทีแล้วมันออกไปทะเลแล้วเนี่ย <laughs> เริ่มออกทะเลแล้ว <laughs> รับชมภาพเอฟเฟกต์ตะการตาอย่างต่อเนื่องนะครับผม ระเบิดเลือดมันลดบ้างบอกว่าผมไม่ได้สังเกตเลยเอ้ยเหมือนเลือดมันไม่ลดเลยเนี่ยไม่ใช่แล้วผมว่าไม่ใช่แล้ว เหมือนเลือดน้องไม่ลดเลยครับ เอาแล้วเอาผมไปไม่ได้แล้วครับสิ้นสุดทางเลื่อน End of the walkway เราเดี๋ยวรอให้เขากลับมาตรงนี้ด้วยครับ ตามผมมาครับคุณหมา เอ้ยมันยืดหวีอ๋อให้ขึ้นเหรอโอเคแล้วก็ไม่บอก โอเคขึ้นไปแล้วโอ้เหยียบปุ่มหมอแป๊บนึงขอขึ้นไปเหยียบปุ่มหน่อยนะ เฮ้ยอ้าวโดนโอ้โหมันหลอก คุณหลอกดาว อุ้ยแม่งเอ้ยอย่า เกือบแล้วนี่ดิขึ้นเร็ว ขออนุญาตเหยียบปุ่มนะครับเอ้ยมันไปเหยียบยังไงวะ นี่ไงก็มีคอยางยืดแต่เราไม่ใช้ไงเหยียบปุ่มเรียบร้อยแล้วหนึ่งไปไงอุ้ยเลือดลดอย่างเยอะบอกเลยปลดแขนปลดแขน หนีหนีกันน้องจะทุบเรา โอเค ขอยืดนี่เป็นไง เหยียบปุ่ม แขนขาดไปดิโอ้โหไปแล้วเรียบร้อย ขอโทษทีละกันที่แขนขาดนะเนาะอุ้ยอุ้ยโอ้โหมันแล้วมันเฮ้ยแล้วหมาหมุนหมาหมุน <laughs> ไม่ใช่หมาหมุนแต่เป็นหมาหมุน <laughs> นี่เป็นไงครับ เรียบร้อย เกมก็แค่เจ้าหมาน้อยเท่านั้นแหละนะ วิ่งชนสักทีอ้าวทะลุตัวไปเลย โอ้ยผมฆ่าบอสได้ว่ะ ไอตัวนี้แกวะ <laughs> มันยังไม่พร้อมโอเค แล้วก็ไปทำลายเมืองต่อนะเพราะว่ามันน่าจะมีระดับ S ปะไม่รู้ต้องลองนะครับ ทำลายบ้านเมืองซะไม่รู้ว่า Deer ระดับ A นี่คือสุดแล้ว ใช่ไหม เออว่ะมันไม่เพิ่มนะครับทุกคน แบงค์ของเรานี่คือเจ๋งสุดในนี้แล้วเฮ้ยยืนทำอะไรพี่ชายผมสามารถ ไปเชือดไอ้กอริลลานี่ได้ยังครับไอ้ไม่ใช่กอริลลาเลยมันคืออะไรนะ <laughs> มันคือโคอาล่าคิงพังไปซะ เฮ้ยเอาเรื่องแล้วผมไปทำร้ายตึกของโคอาล่ามันจะโมโหผมไหมว่าเออน่าสนใจ ผมเห็นหลายรอบแล้วเครื่องบินเนี่ยผมสอยมันร่วงได้ไหม สอยมันร่วงเหมือนมะม่วงได้ปะ โอ้มันยิงไม่โดนนะครับ มันวิ่งเร็วเกิน เนาะตึกใหญ่ผมจะลองทำลายดูนะว่ามันทำลายเอ้ยเครื่องบินอีกแล้ว เฮ้ยมันมีไว้ทำไม <laughs> มันมีไว้โชว์เหรอ เฮ้ยถังน้ำมันวะพังหมด โอ่งแก๊ส พังซะ นี่พังทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับ มาแล้วก็มาพังตึกนี้เป็นตึกสุดท้ายกันเถอะถ้าพังได้นะ เฮ้ยพังได้ว่ะโอ้แต่ damage ศูนย์ครับ Disaster level equipment อ๋อมันจะ reset ทำไมเราสาเก็บมาตั้งนานเราจะมา จัดการกับน้องโครายักษ์กันนะครับ เรียบร้อยอยู่ตรงนี้มันไม่น่าทำอะไรเราได้ใช่ไหมแล้วหัวผม <laughs> หัวจุ่มเฉย มันโดนระเบิดบึ้ม โดนไหม อ้าวหัวอยู่ตรงนั้นเดี๋ยว จะหาที่ยิงยังไงที่แบบปลอดภัยดีวะมันไม่เลเซอร์ใส่เราอะตรงนี้น่าจะได้อยู่ อย่างเงี้ยก็มาดีก็มาดี อีโห ยิงเลเซอร์ผมว่าผมออก ผมออกไปที่ผมโดนเลยผมยิงรูมันได้ไหม เอ้ยยิงได้ว่ะตายแน่เรียบร้อยโอ้ยคิงโคล่าก็ไม่เท่าไหร่อะโถ คิงโคล่าอ๋อนี่มัน <laughs> นี่มัน teddy bear มีวุธใหม่ไหมผมไม่มีครับ นี่ <laughs> ผมแบกคิงโคล่าว่ะเอาเรื่อง แล้วดูดิผมแบกทีตัวต้องดิ้นอ่ะเพราะว่ามันใหญ่เกินครับ เอาไปทำอะไรดีเอาไปต้มยำไหมในเมื่อผมฆ่าไอ้คิงโคล่าแล้วผมว่าผมฆ่าไอ้ตัวนี้ได้แล้วครับ ไอ้ปลาทูเนี่ยปลาทูนึ่งมานี่ดิมึงอ่ะ เฮ้ยขอหาที่หลบก่อนเดี๋ยวเพื่อนหนีไม่ทัน <laughs> มาไอ้ปลาเวน มาโอ้ damage ศูนย์ชิบเป่งแล้ว <laughs> ผมฆ่ามันไม่ได้ <laughs> กูโดนปลาไล่ตาม อย่าบอกว่าทะลุฉากได้ เอามันทะลุฉาก <laughs> ไอ้ปลาเวโดนตัวแล้วมันแค้นมันแค้นมันโดนกินโอ้ยับเลย โอเค แม่งเอ้ย แล้วผมก็มา reset ไอ้นี่ใหม่ โอเคครับในเมื่อมัน reset ใหม่แล้วใช่ไหมเราก็จะไปทดสอบ reset แล้วไงดูที่ว่ากดแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ อะไรอะ The Basic Rule กดก็คืออ๋อมันคืออะไรอะเดี๋ยวผมอ่านก่อน ย้อนกลับก่อนยังไม่ได้อ่านเลยเฮ้ยอ้าว เรียบร้อยครับ ผมยังไม่ได้อ่านเลยข่าว AI Battle แล้วก็ 2 Play ฮะเกมฮะ 2 Player อ๋อถ้า 2 Player นี่คือต้องมีคนเล่นใช่ไหมวะ แต่เราเล่นเกมนี้คนเดียวนะเอาเล่นกับบอทก็ได้ครับ เดี๋ยวผมยังไม่ได้อ่านกฎเลยมันให้ทำอะไรนะอ๋อต้องวางในช่องสีนี้โอเค มันคือเกมอะไรอะไอเขาเรียกอะไรนะหมากหนีบเหรอ เดี๋ยวแล้วหมากหนีบมันเล่นยังไงวะ <laughs> เล่นไม่เป็น แป๊บนึง ควรจะเล่นยังไงวะ อ๋อโอเค อ๋อไปงั้นแหละไม่รู้เรื่อง <laughs> เล่นไปก่อนครับ หมากหนีบเวอร์ชันวัว ขอคืนขอคืน ขอคืนขอคืนเป็นไง มา ขอคืนหน่อยดิแนวเฉียงก็มาดิ ยึดหมดครับยึดหมด เอามันก็ยึดเราคืนว่ะเราต้องเลือกดีๆว่ะทุกคน ไม่งั้นมันยึดเราคืนหมดนี่ยึดฝั่งนี้ก็ได้ยึดฝั่งนี้ก็ได้ อะไรอะไร ผมมีโอ้ผมมี22ตัวเอ้ยแต่มันเอาคืนได้อยู่เนี่ย แล้วผมจะวางตรงไหนต่อได้วางไม่ได้แล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อตรงนี้เหรอ เลือกก่อน โอเค แล้วมันยังวางต่อโอ้ยแล้วมัน21แล้วว่า ฮะผมแพ้ถ้าผมแพ้วัวครับกูไม่ยอม <laughs> มา ไหนวัวเหรอวัวคิดว่าวัวเก่งมากใช่ไหมวัวเก่งเหรอวัว มา วัวก็วัวดี24ตัวปุ๊บเราโดนเหลือ2ตัวนี่ก็ไม่น่านะเอ้ยเอาว่ายูวินในที่สุดผมก็ชนะแล้วครับวัวมันกากนะครับวัวมันกากส่วนผมเป็นวัวดำนะวัวดำคือเก่งที่สุดแล้ว โอเคไอโคล่านี่เราจัดการไปแล้วนะแล้วก็ ไอปลาตัวใหญ่นั้นฆ่าไม่ได้นะไอปลาเนี่ย มันเป็นน่าจะเป็น <laughs> บอสของเกมนี้นะครับเป็นบอสที่ไม่สามารถฆ่าได้นะครับแล้วทำไมน้องหมามันยังอยู่อีกวะนะ <laughs> โอเคสิ่งที่เรายังไม่ได้ทำนะตอนนี้ที่ผมรู้สึกได้ก็คือเรายังไม่ได้ ไปพิชิตไอ้นั่นเลยครับไอ้เมืองประเทศญี่ปุ่นเนี่ย น้องต้นซากุระอะไรเนี่ย เราต้องไปพิชิตนะครับว่ามันมีอะไร นะ อันนี้คือกวางกับ ตำรวจหมานะครับมาอยู่ด้วยกันนะครับบ่งบอกถึงความเป็นมิตรภาพที่ดี นั่นเอง โอเค เราต้องมาแก้ไขปริศนาที่นี่ให้ได้ครับแล้วทำไมเดินขึ้นไม่ได้เนี่ย <laughs> จะบ้าตัว อันนี้เขาให้เอาหมา อ๋ออย่าบอกนะว่าไปตืบไอ้บอสหมาแล้วก็มาวางไว้อะโอ้ผมว่าใช่ว่ะ ผมว่าใช่เลยแล้วเราก็มายืนอีกฝั่งหนึ่ง แล้วอันนี้เราสามารถขึ้นไปเลยได้ปะโอเค ได้ปืนนะครับปืนที่แบบต้องมาเก็บจาก น้องกระต่ายนะครับซึ่งไม่จำเป็นแล้วครับไอ้ปลาเวนี่ฆ่าไม่ตายก็อ้าวเสร็จอย่างงี้ เสร็จเลย เสร็จเลย เสร็จเลยคอยืด คอยืดไปกดปุ่ม เอ้ยมันขึ้นไม่ได้กดปุ่มไม่ทันครับ กดปุ่มไม่ทันทุกคนอ้าวทันนี่หว่าเอ้ยวิชาหมาหมุน วิชาหมาหมุน โอเค เอาไอ้หมานี่ไปด้วยในที่สุดเราก็ได้บอสเฮ้ยผมเพิ่งเห็นพระอาทิตย์นั้นน่ะดวงเบอเริ่มเลยครับ โอเคเอาไอ้บอสหมานี่ไปวางตรงปุ่มแล้วเราก็จะปลดล็อกอะไรสักอย่างนะครับ นี่คือสิ่งสุดท้ายในเกมนี้เราต้องทำให้ผ่านนะครับเพราะว่า มันต้องมีอ้าวไกลเกินไกลเกินวิ่งเร็วเกินไง วางไว้ โอเค โอเคไปแล้วเอ้ยไม่ได้จับ <laughs> ทำไมมันติดตัวหมาตลอดเลยวะ ไม่ต้องรักเราขนาดนั้นดู <laughs> เย้ โอเคครับเหยียบเลย เหยียบเลย เอาละในที่สุด ผมจะได้รู้แล้วว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับสถานที่แห่งนี้ โอ้โหเสียงแบบสาวญี่ปุ่นจัดๆเอ้ยว่าเฮ้ยมีประตูวาร์ปด้วยครับโอ้ทุกคนเสียงไปหมดแล้ว ประตูวาร์ปว่าไปไหนอะ Travel through time โอเคครับไปเลยครับโอ้โหนี่เป็นการเดิน <laughs> เดินทางข้ามมิติเหรอเนี่ย Time Machine โอเคครับ แต่วิเฮ้ย นี่มันเมืองใหม่ เมืองแห่งน้ำเหรอ เอาว่านี่มันเมืองแห่งโตเกียว โตเกียวดิฟ เอาแล้วผม reset level ด้วยโอเคครับมันเหมือนจะเป็นเมืองใหม่หรือเปล่า เฮ้ยเมืองใหม่จริงทุกคน ถ้าเมืองใหม่แล้วมันมีอะไรใหม่ๆนี่เดี๋ยวผมกลับไปเล่นใน part หน้าดีกว่าวะโอ้ยแต่โอ้ยจะเอาโอ้โหรถไฟฟ้าอันนี้ รถไฟฟ้าที่ญี่ปุ่นนี่มันเร็วจริงครับแล้วมีรถบินด้วย มันถือว่าเป็นประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมเนี่ย หรือว่ามันคือแบบจะสื่อว่าเป็นแบบโลกอนาคตเพราะว่ามันเป็นของใหม่ว่ะโอเคครับงั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนะครับบายครับจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
Let's take it to the next level.